สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครใหม่ คุโรซึกิ คันจูโร่นะครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละครใหม่เพิ่งเข้าได้ไม่นาน ตอนนี้ผมก็สุ่มออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยครับ มากับไอ้กบนี่ เดี๋ยวผมจะมารีวิว skill อ่าน skill ติดตัวคุณสมบัติให้มันก่อนเลยนะครับ คุณสมบัติ ตัวละครพลังโจมตีจะเพิ่ม 10% เป็นเวลา 10 วินาที ไม่แสดงผลซ้ำเมื่อโจมตีศัตรูตัวละครประเภทตระกูลโคซึกิ ตระกูล โคซึกิค่ารับใช้ ใครที่คิดไม่ออกนะครับ ก็จะเป็นพวก คิคุ คีเอเนมอน แต่จะไม่รวมกับโอเด้งนะครับ เพราะว่ามันจะ เพิ่มพลังโจมตี 10% เฉพาะพวกที่เป็นค่ารับใช้นะครับ <coughs> โอเด้งอ่ะมันเป็นหัวหน้า มันเลยไม่ใช่ค่ารับใช้ และอันนี้ก็จะเป็น คุณสมบัติตัวละครตัวของสายวิ่งอยู่แล้วนะครับ คือความเร็วการชิงสมบัติ 50% สำหรับตัวนี้คือความเสียหายที่ได้รับลดลง 20% เมื่อพลังชีวิตมากกว่า อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับ ส่วนอันนี้ก็ไป ให้คนที่เขาครบ เวล100แล้วนะครับ วันนี้ผมยังไม่เวล100เลยยังไม่อ่าน เดี๋ยวเราจะไปรีวิว skill สอง skill นี้ในเกมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแจก ID นี้ด้วย ใครที่อยากได้ ID นะครับ ตอนนี้ผมปั้นได้เป็นเวล 70 แล้ว <coughs> ตอนนี้ผมปั้นคันจูโร่เป็นเวล 70 แล้ว เดี๋ยว อีก 50 เพชรผมก็สามารถปั้นคันจูโร่ขึ้นเวล 90 ได้ ก็น่าจะเวล 100 ได้นะครับคันจูโร่ เดี๋ยวผมก็จะแจกคันจูโร่เวล 100 ให้นะครับ โปรดติดตามรอเลยนะครับ เดี๋ยวผม หลังลงคลิปนี้แล้วผมจะแจก เป็น ID คันจูโร่ต่อด้วยคลิปโรโรโนอาโซโลบูส2ที่ผมได้บอกไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราจะมารีวิวในเกมกันเลยนะครับ 43,000 ฝั่งเราก็มีคันจูโร่เหมือนกัน นันนี้ยังเจอบอทอยู่นะครับ ยังไม่เจอคนเพราะ ID นี้เพิ่งสร้างมา อาบัสตา เดี๋ยว เราจะ รีวิวตรงที่ว่า skill 1ของมันเนี่ย มันจะคล้ายกับ skill 1หรือ skill 2ของมังโก้เนี่ยที่มันพุ่งไปข้างหน้า แต่ไอตัวนี้จะเร็วกว่า และมันจะไกลกว่าเมาโก้ด้วย เป็นตัวละครสายวิ่งที่ดีพอๆกับเมาโก้เลยนะครับ แต่ skill 2เนี่ยมันจะดีเหมือนกัน เพราะว่า มันจะวางแต่จะไม่ตามตัวเราไป มันจะเป็นการวางแบบวางลงไปเลย มันก็จะปล่อยฝนลงมาเหมือนนามิโฮเค้กนั่นแหละครับ แต่มันจะทำให้ศัตรูติดมึน มันจะติดมึนแค่รอบเดียวอย่างนี้นะครับ พุ่งไปแล้วก็ลงมาด้วยความเร็วกว่าเมาโก้ ส่วน skill 2เนี่ยมันจะทำให้ติดมึนโดยมันจะวางเป็นวง แบบนี้นะครับเดี๋ยวจะวางให้ดูอย่างนี้ ปุ๊บม้วนหัวแล้วมันก็จะลงมาแล้วทำให้ติดมึน แต่นี่มันเป็นบอทนะครับมันยังไม่มีไอ้นี่ก็เลยยังไม่ติดมึน เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เป็นหมอกแบบนี้ มันก็จะอยู่นานอยู่เลยนะครับ อันนี้จะไม่ได้รับสถานะอะไรเลยแต่ถ้า skill หนึ่งจะได้รับสถานะวิ่งเร็วบวก1นะครับ เป็นตัวละครที่ดีแล้วก็ป่วนดีด้วยครับ แต่ ข้อเสียของมันคือมันตัวใหญ่เกินทำให้บังหน้าจอพอเวลาคนเล่นแบบนี้ไงมันก็จะบังหน้าจอเราต้องเอามันขึ้นมาข้างบนเพื่อจะดู นี่ข้อเสียของมันเลยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนที่เคยเล่นตัวใหญ่ๆอย่าง <coughs> หนวดขาวมาแล้ว อย่างโรเจอร์มาแล้ว นะครับมันก็จะไม่อะไรเกินไป ตอนนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับตัวละครใหม่คันจูโร่ คลิปนี้จะไม่ยาวมากเพราะว่าตอนนี้ผมมีเวลาเหลืออยู่นิดหนึ่ง ผมก็จะลงสั้นๆหน่อยครับจะแตกต่างจากคลิปเดลี่ ไป ผมก็จะรีวิวแค่นี้นะครับ <coughs> ส่วนใครที่อยากได้ ID นี้ก็ เตรียมไว้เลยนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแจก ID นี้แล้วนะครับ นี่นะครับเวล70แล้ว แล้วก็ ตอนนี้ผมอะสุ่ม ได้ <coughs> แบบหนึ่งนะครับ มันกำลังสอนอยู่ นี่นะครับตอนเนี้ยผมสุ่มได้ไป4รอบผมได้ตัวเนี้ยคันจูโร่มา2ตัวโดยการันตีมันนี่ ผมสุ่มได้รอบที่2และได้ตัวมันอีก50ก็ได้มาเลย ตัวไหนนี่มันจะการันตีนี่ไงการันตีตัวใหม่ผมก็ต้องเก็บเพชรนะผมก็จะสุ่มแล้วก็จะเอามาแจกให้นะครับ มันก็ใกล้จะได้แล้วครับอีก200มันก็จะเวล อัพดาวขึ้นแล้ว เต็มตัวรอกันเลยครับน่าจะลืมไปว่ามันต้องใช้400ก็คือ4ตัวในการ เวล100คือผมผิดพลาดเองนะครับตอนนี้ก็จะได้แค่เวล80นะครับ เดี๋ยวไว้ ผมปั้นเสร็จแล้วผมจะมาแจกนะครับตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย